ขยายขนาด หนึ่ง ยู นะครับสองแท่นนะครับโทนเบสหนักแน่นนุ่มเสียงกลางแหลมก็ชัดเจนโทนเสียงจะเป็นยังไงจะดีขนาดไหนก็ไปฟังกันนะครับ
ผู้สาวมีผัวเหลียวเบิ่งมุมได้ก็สวยลาวันหัวใจสะเทือน
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับ Hippo Audio Outlet สาขาเมืองไทย Outlet นะครับวันนี้นะครับผมก็มีอีกหนึ่งชุดนะครับจัดส่งลูกค้านะครับที่กรุงเทพนะครับก็คือมีลูกค้านะครับมาสั่งชุดของเรานะครับก็คือเป็นชุดใช้ในห้องประชุมนะครับงานกลางแจ้งนิดหน่อยนะครับก็จะเป็นเซตประมาณนี้นะครับเป็นเซตสี่คูณสี่นะครับซึ่งในเซตสี่คูณสี่ชุดนี้นะครับก็จะประกอบด้วยนะครับตู้ sub bass ซึ่งตู้ sub bass ในเซตนี้จะเป็นตู้ขนาดสิบห้านิ้วอ่านะครับก็คือใส่ดอกเกรดดีนะครับตัวนี้เป็นตู้ขนาดสิบห้านิ้วเป็นตัว เอฟ ที อาร์ หนึ่งห้าศูนย์นะครับแล้วก็เสียงกลางเสียงกลางตัวนี้ก็เป็นตู้ไฟเซอร์นะครับซึ่งตู้ไฟเซอร์นี่ก็เป็นตู้ที่ ยอดขายดีมากนะครับตัวนี้ก็โทนเสียงน้ำเสียงดีนะครับตัวนี้ดีเลยนะครับก็คือมี network ดอกก็ดอกเสียงกลางอย่างดีแหลมก็แหลมอย่างดีนะครับตรงนี้ส่วนชุดเครื่องของเรานี่มาดูนะครับสำหรับชุดเครื่องของเรานะครับมิกเซอร์นะครับมิกเซอร์ซึ่งในเซตนี้นะครับจะเป็นมิกเซอร์ตัว ซี เอ็กซ์ แปดสิบ นะครับซึ่งตัว ซี เอ็กซ์ แปดสิบ กำลังรอสินค้าเข้ามานะครับซึ่งในเซตนี้ผมเอามาทดสอบให้ดูก่อนก็คือจะเป็นตัว ซี เอ็กซ์ หกสิบ ก็คือตัว หกสิบ กับ แปดสิบ ต่างกันก็คือที่ช่องไมค์เท่านั้นนะครับก็คือถ้าเป็นตัว แปดสิบ ก็จะมีช่องไมค์ก็แปดช่องตัว ซี เอ็กซ์ หกสิบ ก็หกช่องไมค์นะครับก็คือฟังก์ชันอย่างอื่นเหมือนกันหมดนะครับแล้วก็ อ่าเรามาดูมิกเซอร์ก่อนนะครับก็อธิบายคร่าวๆนะครับสำหรับตัว ซี เอ็กซ์ หกสิบ ก็คือจะมีช่องไมค์นะครับก็คือหกช่องไมค์จะเป็น combo jack นะครับอ่านะครับสำหรับในเซตนี้ก็ใช้ไมค์สี่ตัวก็มีช่อง input เสียบไมค์สี่ตัวอย่างนี้อันนี้ก็ช่องเปิดเพลงนะครับผมใช้เป็นสาย audio นะครับในการเปิดเพลง ก็ตามช่องก็จะมีปุ่ม gain นะครับ อี คิว นะครับมี aux monitor ด้วยหนึ่ง aux แล้วก็มีสไลด์นะครับเป็นแบบ อ่าสไลด์นะครับก็คือเพิ่มเสียงลดเสียง อ่าก็มี อี คิว ให้ด้วยอีกเจ็ด band นะครับเป็นเอฟเฟกต์นะครับตัวนี้เล่นบลูทูธ ยู เอส บี ได้ส่วนด้านล่างนะครับใน rack ตรงนี้ก็จะมีปลั๊กติด rack ซึ่งปลั๊กติด rack ก็จะใช้เป็นของ เอ็น พี อี จะเป็นตัว เอ็ม ที อาร์ แปดศูนย์หนึ่ง วี เอส ข้างหน้าก็จะมีจอบอกโวลต์ตรงนี้เบรกเกอร์ด้านหลังก็มีแปดปลั๊กนะครับส่วน ไมค์ลอยไมค์ลอยตัวนี้ก็ใช้เป็นของ Microtech เป็นรุ่นตอง หนึ่ง ดี นะครับก็คือตัวตอง หนึ่ง ดี นี่ในเรื่องของคุณภาพเสียงของไมค์ลอยนี่ ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับก็คือฟังก์ชันต่างๆมีให้ปรับใช้งานได้อย่างหลากหลายนะครับแล้วก็สามารถปรับเปลี่ยนความถี่ได้ด้วยในกรณีที่ว่าเราไปใช้งานแล้วก็มีคลื่นรบกวนอย่างนี้เราก็สามารถเปลี่ยนคลื่นจูนคลื่นหนีได้นะครับตรงนี้ แล้วก็มีชุดย้ายเสาข้างหน้าให้ด้วยอย่างนี้สวยงามอ่าแล้วก็มีกล่องนะครับแบบนี้ ใส่อุปกรณ์ใส่ด้ามไมค์แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็ถัดมาด้านล่างก็จะมี Equalizer นะครับ Equalizer ก็จะเป็นของ MyNPE จะเป็นตัว วี คิว สองสามหนึ่ง ก็เป็น อี คิว สไลด์สั้นนะครับสามสิบเอ็ด band เป็นสเตอริโอนะครับ ด้านบนก็ฝั่งซ้ายด้านล่างก็ฝั่งขวานะครับก็ปรับ อ่าคัดเสียงได้อย่างละเอียดตรงนี้ ส่วน cross ที่ใช้ในเซตนี้จะเป็น cross ไมค์ เอ็น พี อี จะเป็นตัว อ่า เอ็ม ซี เอ็น สองสามสี่ ซึ่ง cross รุ่นนี้ก็โทนเสียงถือว่าดีนะครับ ก็คือโทนเบสหนักแน่นนะครับ นุ่มเสียงกลางแหลมก็ชัดเจน ตรงนี้เป็น cross สามทาง ซึ่งใช้ในเซตนี้ก็ใช้เป็น cross สามทาง แต่ผมปรับใช้งานแค่สองทางนะครับ อันนี้คือเผื่อนะครับ เผื่อลูกค้า อ่าหันมาเล่นในระบบสามทางก็ซื้อ power amp ใส่อีกหนึ่งตัวนะครับ หรือใช้ในเซตนี้ก็ยังได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็น แอมป์ สี่ channel อย่างนี้นะครับ ส่วนขุมพลังของเราก็เป็น ขยายขนาด หนึ่ง ยู นะครับสองแท่นนะครับ ซึ่งในเซตนี้ถือว่าน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับสำหรับชุดเครื่องเสียงของเรานะครับ ชุดเครื่องปรุงอะไรนะครับ Power ใช้เป็น Power Switching ทั้งสองแท่นนะครับ แท่นบนจะเป็นของ เอ็น ที เอส จะเป็นตัว ดี สามสองศูนย์สี่ นะครับ ซึ่งกำลังวัตต์ Channel หนึ่งนะก็อยู่ที่ สามร้อยยี่สิบ วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ สี่ โอห์มก็อยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย กว่าวัตต์นะครับ ตรงนี้ก็เป็นแอมป์สี่ Channel แยกอิสระนะครับ เป็น class D นะครับ ตรงนี้ ก็ถือว่าขับในตู้เซตประมาณนี้ ก็ถือว่าสบายนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมเล่น Channel ละ หนึ่งใบนะครับ เล่นที่ แปด โอห์มของ Power Amp อยู่นะครับ หรือถ้าเราสามารถ เพิ่มเติมตู้ลำโพงได้ไหม เพิ่มได้นะครับ เสียงกลางก็เพิ่มเข้าอีกเล่นที่ สี่ โอห์มได้ตรงนี้ ก็ถือว่าเหลือๆนะครับ ก็คือเผื่อให้ลูกค้า ส่วนด้านล่างนะครับ เป็นตัว power ขับ sub bass ก็จะใช้เป็นของ Pro Eurotech จะเป็นตัว D สองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ก็คือ แปด โอห์มอยู่ที่ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าขับเบสไซส์ประมาณนี้เนี่ยก็ถือว่า หนักแน่นนะครับ เป็นขนาด สิบห้า นิ้วก็ถือว่าอิ่มๆเลยนะครับกำลังวัตต์เหลือๆตรงนี้เป็นขนาด หนึ่ง ยู เหมือนกันนะนะครับ ในเซตนี้ก็จะมี rack ของ จี ที เอ หก ยู เลือก ยี่สิบสี่ นิ้วให้ด้วยอีกหนึ่ง rack แล้วก็สายสัญญาณสายสัญญาณทุกอย่างใช้เป็นของแบรนด์ Sommer นะครับ ยกเว้นสายลำโพง สายลำโพงก็เป็นของ เอส เอส เอฟ นะครับ เป็นของ เอส เอส เอฟ ธรรมดานะครับ เป็นสายประกอบสำเร็จตรงนี้ อ่านะครับ Sommer เอ แอล อาร์ เป็นแบบ balance ทั้งหมดนะครับ ใช้ในระบบในเซตนี้ ส่วนด้านหลังเดี๋ยวมาดูด้านหลังนิดนึงสำหรับการต่อใช้งานนะครับ ก็คือตัวเสียงกลางผมจะใช้ power แท่นบนก็คือเป็นตัว เอ็น ที เอส ตอนนี้ก็คือในการใช้งาน cross เราเล่นเป็น cross เป็นระบบสองทาง ก็คือผมก็จะปรับสวิตช์ด้านหลังเครื่อง ด้านหลัง cross มันก็จะมีปุ่มให้ใช้งานเป็นระบบสองทาง ผมก็ต่อแค่ช่อง low กับช่อง high เห็นไหมครับ ช่อง low ฝั่งซ้าย ช่อง low ฝั่งขวา ก็เป็นสายมาสองเส้นนะครับ แอล อาร์ ซ้ายขวาแล้วก็มาต่อเข้าที่ power amp ตรงนี้ อ่า มาต่อที่ power amp ของแท่นล่างสุดจะเป็นขับเบสนะครับ ก็คือแยกอิสระก็เข้า input หนึ่ง input สอง ส่วนตัวขับเสียงกลาง เสียงกลางก็ช่อง high ของจาก cross ออกมานะครับ อ่า ช่อง high สองเส้น ผมก็มาเลือกเข้าที่ Channel A กับ Channel C เพราะว่าอะไรก็คือผมใช้งานเป็นโหมด Parallel นะครับ โหมด Parallel ก็คือใช้งานก็คือมันจะลิงก์สัญญาณนะครับ Channel A จะมาหา B Channel C จะมาหา D นะครับ ก็คือปรับใช้งาน Parallel นะครับ โดยที่เราลดสายสัญญาณในการพ่วงไปอีก สองเส้นนะครับ อ่า ก็คือใช้งานแบบ โหมด Parallel นะครับ ก็คือเข้า Input A กับ Input C ส่วนในการต่อสายลำโพง ก็ต่อสองเส้น อ่า ให้ครบทุกช่องเหมือนเดิมนะครับ ก็คือ Channel A กับ B จะอยู่อีกซีกหนึ่งก็เป็นซีกนี้นะครับ อ่าขวามือผม ส่วนอีกสองเส้นของเสียงกลาง Channel C กับ D ก็อยู่ฝั่งซ้ายมือของผมนะครับ เข้าแยกอิสระตรงนี้ ส่วนของเบสนะครับนี่ของเบสก็อยู่ตรงนี้ด้านล่างเห็นไหมครับสองเส้น ฝั่งนี้ก็มาหาตู้เบสใบที่หนึ่งใบที่หนึ่งก็ลิงก์นะครับ มาใบที่สองอย่างนี้นะครับลิงก์กัน อ่าก็คือช่องเสียบช่องไหนก็ได้นะครับ ที่หลังตู้ลำโพงไม่ว่าจะเป็นเสียงกลางหรือเสียงเบสเพราะว่าข้างในอ่ะเราเราลิงก์กันไว้เรียบร้อยนะครับลิงก์กันได้ อ่าลิงก์ไว้แล้วนะครับ ตรงนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็มาต่อที่ sub bass ใบที่หนึ่งแล้วก็ลิงก์มาใบที่สองได้เลยนะครับ ตรงนี้ ก็สายสัญญาณทุกอย่างผมก็เก็บสายนะครับ ให้ตรงนี้ก็เป็นปลั๊ก เอ ซี ก็เสียบไว้ ทุกจุดก็ไปรวมปลั๊กอยู่ที่ปลั๊กที่ rack ทั้งหมดนะครับ ก็คือเราก็เดินสายสายไฟนะครับ มาแค่หนึ่งเส้นนี่ครับผมสายปลั๊กที่ rack แค่หนึ่งเส้นก็ไปเสียบที่ปลั๊ก อ่าของบ้านเรานะครับ ตรงนี้ ก็ ก็คร่าวๆนะครับสำหรับการต่อใช้งานของระบบในเซตนี้ ก็ด้านหลังของตู้พวกนี้ก็เป็นแขวนสามจุดเหมือนกันนะครับ ก็สามารถปรับองศาอะไรได้สลักลูกปืนอย่างดีนะครับ เป็นตัวแท้งซีรีส์ไฟเซอร์นะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวยอดฮิตขายดีด้วยนะครับ ตรงนี้ อ่านะครับ ก็ได้ดูคร่าวๆกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา test ระบบ อ่า ก็คือมา test ฟังเสียงนะครับ ว่าโทนเสียงจะเป็นยังไง จะดีขนาดไหนก็ไปฟังกันนะครับ
ลงหางามงอนถึงหูมาก่อนว่าเจ้ามีผัว ปากจิตปากใจฮักจนเมามัวเกิดอยากถอนตัว คือสิบอทัน ผู้สาวมีผัวเหลียวเบิ่งมุมได้ก็สวยลาวัน หัวใจสะเทือน แขนขาจนสั่นเมื่อจำจันส่งสายตามา อย่าเข้าไปหา
ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับในเรื่องของน้ำเสียงนะครับในเซตสี่คูณสี่ของเรานะครับในเซตนี้นะครับถ้าหากท่านใดที่เข้ามาชมแล้วนะครับ ถ้าสนใจในเซตนี้ก็ สามารถนะครับ ทักแชทมาสอบถามนะครับในเรื่องของราคาได้นะครับ หรือ ลูกค้าสนใจอยู่ไกลอย่างนี้นะครับ เราก็มีมีบริการจัดส่งให้นะครับ ก็คือส่งถึงหน้าบ้านกันเลยนะครับ ก็สำหรับในเซตนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท อ่านะครับ ก็คือ ในเซตนี้ผมจัดส่งลูกค้าที่กรุงเทพนะครับ ก็คือในเซต แปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ก็ถ้าหากท่านใดนะครับที่เข้ามาชมคลิปนี้แล้วนะครับ ก็ช่วยกดแชร์กดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้กับผมก็ต้องขอตัวไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ